โอ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยนิดหน่อย นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะปาพาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยววัดกันบ้างนะคะ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั่นเองนะคะค่ะที่นี่ มาที่นี่ที่แรกเลยนี่ก็คือวัดเขาดินนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเข้าไปชมวัดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะตรงนี้เขาหน้าประตูวัดเนี่ยเขาก็มี พระบรม ธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐี นะคะรอยพระพุทธบาทคู่แมวกวักทรัพย์ ดารุมะเทพเจ้าแห่งความหวังนะคะและก็จิตรกรรมภาพวาดไทยญี่ปุ่นเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เดินเข้ามานิดเดียวเองนะคะเราก็จะมาถึงแล้วนะคะนี่ เดินขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะคะขึ้นไปบูชาพระพุทธปัจเจกโพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานะคะ อันนี้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะคะก็ตรงนี้เป็นทางขึ้นเขานั่นเองนะคะเขาก็จะมีรถตู้บริการรับส่งขึ้นเขาฟรีนะคะแต่ที่ปามาเนี้ยนะคะคือไม่มีคนเลยเงียบมากนะคะก็
ถ้าใครนะคะ
แล้วก็ไม่เห็นรถตู้นะคะเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นกันดีกว่าเนาะ จะถึงแล้วนะคะ ก็แอบ หอบอยู่เหมือนกันนะคะอีกนิดเดียวเองค่ะแต่ขึ้นมาแล้ว มองลงไปก็บรรยากาศดีเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีแดดลมพัดเย็นสบายค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ โอ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยนิดหน่อย นะคะ ไปชมข้างในกันเลยดีกว่า ค่ะก็เดินทะลุออกมาอีกด้านหลังนะคะออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะดูแล้วก็ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะคะ นิดหน่อยอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ลมแรงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูตรงมุมนู้นดีกว่า เนี่ยค่ะเขาก็กำลังปรับปรุงด้านข้างอยู่นะคะยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะเพื่อนก็จะได้เห็นวิวอำเภอเดิมบางนางบวชและพื้นที่ใกล้ๆเคียงนะคะที่สามารถมองเห็นได้นะคะ ก็ ถือว่าทำลานข้างบนนี้สวยงามใช้ได้เลยนะคะ แต่นี่คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ แต่ก็คือมาเที่ยวได้แล้วนะมาไหว้พระได้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็จิตรกรรมฝาผนังของด้านบนนี้นะคะ ก็จะเน้นเป็น เกี่ยวกับญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่เลยนะคะ มี ภูเขาไฟฟูจิ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ปราสาทโอซากะนะคะ ปราสาทโอซาก้านั่นเองนะคะ วาดได้สวยงามเลยนะคะ อันนี้เป็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ ไหนมาดูรูปตรงนู้นอีกซิมีอะไรอีก แล้วก็มีภูเขาไฟฟูจิ ช่วงที่ ใบไม้ผลินะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น เสาโทริ อิเสาโทริอิที่เกาะมิยาชิมะนะคะ และด้านล่างตรงขอบผนังนี่นะคะ ก็จะเป็นปีนักษัตริย์ต่างๆนะคะ ซึ่งทำออกมาได้ ภาพวาดนี่คือทำออกมาได้งดงามเลยนะคะ แปลกแหวกแนวไปจากที่อื่นๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกการ์ตูนนะ มีเซเลอร์มูนมีกันดั้มนะคะกันดั้มใครรู้จักบ้างนะมีอาราเล่นะคะดรสลัมอาราเล่ใครรู้จักบ้างเอ่ย อันนี้อะไรชินจังนะคะ มีอะไรอีก โอ้อันนี้ปาจำไม่ได้อะเพื่อนๆอันนี้ปาจำไม่ได้นะคะ แล้วก็นี่ น้องมารับน้องมารับค่ะ <laughs> ป้าดูต่อมีตุ๊กตาอะไรกันอีก วันพีซ ไม่ใช่ One Punch Man นะคะ One Punch Man โอ้อันนี้ป้าจำไม่ได้อ่ะ เคยดูตอนเด็กๆนะ อันนี้นี่ โคนันคุงนะคะอันนี้เป็น การ์ตูนที่ปาดูตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันนี้ปาก็ยังคงดูอยู่นะคะโคนันคุงนะคะ เป็นเกี่ยวกับหนังสือไปโน่นแล้ว <laughs> อันนี้นี่โปเกมอนนะคะมีอะไรอีกดูดิ อ่าฮะ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ มีวันพีซด้วย อุ้ยเหมียวเดินพันขา ไปดูอีกซิมีอะไรอีก <laughs> อันนี้ เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ศิลปะฝาผนังที่วัดนะคะ นี่ดราก้อนบอลนะคะดราก้อนบอลใครเคยดูบ้างเด็กๆอุ้ยเหมียวเหมียวเดินพันขามากเลยค่ะ มีโดราเอมอนด้วย นะโดราเอมอน มีอะไรอีกอีคิวซังอีคิวซังก็มีนินจาด้วยนะคะ นินจา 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 น่ารักมากเลย นะ แล้วก็ด้านล่างก็มีอีกเยอะมากเลยนะคะร็อกแมน จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพื่อนๆลองมาดูกันเองนะ สวยงามมากเลยอะดูสิ ดูวิวบ้างนะคะ วิวช่วงนี้ทุ่งนาเขาเกี่ยวข้าวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งข้าวก็จะเริ่มเขียวอีกรอบแล้วค่ะ เพราะเขาเริ่มไถหว่านกันแล้วนะ นี่ค่ะ วิวโดยประมาณนะคะเพื่อนๆนี่ ค่ะหลังจากเดินชมรอบๆแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในพระอุโบสถเพื่อมากราบพระกันเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะในนี้ก็คือเป็นพระอุโบสถนะคะ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทที่นี่ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นองค์พระประธานนะคะปาจะพูดเบานิดหนึ่งนะคะ ในนี้เพราะว่าในโบสถ์เสียงก้องมากเลย นี่นะคะ คือรอยพระพุทธบาทนะคะ ค่ะก็เดินลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะมีที่บูชาวัตถุมงคลคุณไอ้ไข่นะคะ ตรงนี้ก็มากราบสักการะได้นะคะ มืดไปสักนิดนึงเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ เข้าไปถ่ายให้ดูข้างในนี่นะคะ ใครก็ที่ไม่สามารถลงไปถึงใต้ได้นะคะ ก็มาขอพรที่นี่ได้เลยนะคะ ค่ะที่นี่ก็มี วัตถุมงคลหลวงพ่อเสือดำด้วยนะคะที่นี่นะคะเพื่อนๆเผื่อใครไม่ทราบนะคะ ก็มาบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเสือดำได้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะกับพาเที่ยววัด ที่อยู่บนเนินเขานะคะ ของอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่ามาเที่ยวสุพรรณแล้วก็อยากหาไหว้พระนะคะ แล้วก็ทั้งได้ชมวิวด้วยก็แนะนำที่นี่นะคะ เงียบนะคะผู้คนไม่เยอะนะคะ มาเงียบเดินสบายๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ